ตอนนี้ก็เริ่มออกเดินทางเนาะพี่น้องขณะนี้เป็นเวลา 7:35 นาทีเนาะ ตอนนี้เวลา 7:47 นาทีเนาะพี่น้อง 7:47 นาที537 กิโลเมตร สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ Welcome back to Thip channel ซึ่งตอนนี้เนาะพี่น้องก็เป็นเสาร์ของมือใหม่เนาะและก็เป็นมือที่ทิพย์กำลังจะเดินทางกลับบ้านเนาะเพราะว่าตอนนี้ได้รถเข็นแล้วเนาะ <laughs> ก็เรียกว่ากลับบ้านได้เนาะพี่น้องหลังจากถามาประมาณอาทิตย์กว่าหรือว่าเกือบ2 อาทิตย์เนาะตอนนี้พอดีรถเข็นมาฮอดละทิพย์ก็เลยแบบหมดธุระในเวียงจันทน์แล้วเนาะกำลังสิเดินทางกลับบ้านเนาะพี่น้อง
นะยก
ที่นั่นน่ะนี่ไอ้
รถเข็นกำลังสิกลับบ้าน
เอาขึ้นมาให้ไหนก่อน เอาตัวอาตีนมาปอนขึ้นแล้วก็อยู่
ควรทำงานควรทำงาน
มันตันลม บอก
มันบ่เสิงอะ
ได้บ่ บริครับ บ่ได้เด้อ
อันนี้ท่อเมื่อต่อ
เอา
ท่อน้ำมีอ่างน้ำแล้วยังบ่มีท่อ
เอาน้ำมาเอาอัน ต้นมา
ตอนนี้ก็ถือว่าเอาเครื่องขึ้นรถเรียบร้อยเนาะพี่น้องมีท่อ หัวหน้าเอาให้เนาะ <laughs> ที่สิไปต่อน้ำอยู่บ้านบริษัทโตโยบ่อนที่ทิพย์เคยเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้องท่อคุณภาพที่เห็นท่อโตโยเด้อแล้วก็อันนี้ก็ข้างในเนาะข้างในก็จะมีกระเป๋าอีก เพราะว่ากระเป๋าตัวนี้หันอันล็อกมันตายแล้วแต่ถึงแต่ว่าทิพย์สิเก็บเมื่อไว้อยู่บ้าน <laughs> ตัวนั้นค่ะที่ทิพย์ใส่ตอนไปไทยแต่ว่าตอนนั้น ตันเอากับปากเซทิพย์ก็เลยเมื่อบ้านแล้วทิพย์เอาต้นนี้มาเนาะก็เลยกลายเป็น3หน่วยพี่น้อง นี่เนาะพร้อมแล้วตอนนี้ ก็เริ่มออกเดินทางเนาะพี่น้องขณะนี้เป็นเวลา 7:35 นาทีเนาะ กับสวรรณเขตแล้ววันนี้
หลังจากที่ทิพย์ขี่รถออกมาก็คือ 7 โมงปลายเนาะพี่น้องแล้วทิพย์ก็ไปแวะกินข้าวเช้า แล้วก็ไปแวะจ่ายค่าทางเนาะเพราะว่าทิพย์หั้นบ่ทันได้จ่ายค่าทาง คิดว่าจ่ายแล้วแต่ที่แท้มันเป็น2021เนาะก็เลยได้ไปแวะจ่ายค่าทางก่อนเพราะว่าย้านเจอด่านระหว่างทางเนาะซึ่งมื้อนี้ก็ขับรถมาคนเดียวเนาะเพราะว่าสิเอาคนมานำเขาก็คาเวียกอิหยังแหน่ก็เลยแบบ บ่อยากยุ่งยากเนาะก็เลยสายเดี่ยวมาคนเดียวเลยพี่น้องก็ค่อยๆขี่มาเนาะเพราะว่าระยะทางแต่ เวียงจันทน์จนมาฮอดสะหวันหั้น ตอนนี้กะเที่ยวลำบากนิดหนึ่งเนาะพี่น้อง บ่สามารถขี่ไวได้ ปกติขี่จากเวียงจันทน์มาฮอดบ้านทิพย์ก็คือเมืองชนเลย ใช้เวลาประมาณ 6 หา 8 ชั่วโมงก็ฮอดแล้วเนาะ แต่ว่าตอนนี้คือขี่แบบนั้นบ่ได้แล้ว เพราะว่าช่วงนี้ตั้งแต่ทางแต่เวียงจันทน์ลงมาฮอดสะหวันนี่ หลายบ่อนกำลังขยายทางใหม่ ซึ่งกำลังก่อสร้างก็เลยขี่ไวบ่ได้
ตอนนี้ฮอดปากซัน เวลา 11:44 นาที ตอนนี้ 1:46 นาทีพี่น้องฮอดหลักทางแบงหลักซาว ตอนนี้ขับรถมาได้231 กิโลเมตร ตอนนี้เวลาเกือบ6 โมงยังแล้วพี่น้องฮอดสวรรค์แล้ว แต่ว่ามาแวะซื้อหัวอาหารไก่ แพงแฮงเนาะ ตะกี้ 165,000เนาะตอนเลี้ยงไก่ใหม่ๆพี่น้อง แต่เดี๋ยวนี้สอบหนึ่ง230,000ป้า ขึ้นเป็นเท่าโตเลย อ่ะซื้อเมื่อหาสอบเนาะเพราะว่าอยู่บ้านบ่มี แล้วก็อันนี้เป็นผ้ายางเนาะทิพย์สิเมื่อขยายแหน่เพราะว่า แน่นมันยังน้อยอยู่ แล้วก็ผ้ายางตัวเก่ามันหมดแล้วเนาะเราได้ซื้อเมื่อใหม่ <laughs> อันนี้กระท้อแล้วก็รถเข็น พอดี ขายอยู่บ่ เอาใส่ข้างนั้นก็ได้ ใส่ได้บ่ นี่ใส่บางนี่ เออระวังรถมันเสียนะพี่มาใส่พี่ โอเค อ่ะ หาสอบ 1,115,000บ่ โอนเอาก็ได้ติ 1,150,000 1,100,115บ่แม่นเนาะ อ่ะซื้อเป็นเทียมหอยแล้วพี่น้อง จักสิเฮ็ดจั่งใดกับไก่รู้สึกว่า <laughs> จากที่คิดว่าซื้อมาเพื่อลดภาระ อันแนวอยู่แนวกิน แต่ว่า <laughs> กลายมาเป็นภาระตืมเนาะเพราะว่าหัวอาหารมันเพิ่มขึ้นเป็นเท่าโตเลย อ่ะ วันนี้ก็สิเดินทางกลับต่อเนาะพี่น้อง
หลังจากเดินทางออกสะหวันก็เริ่มค่ำเข้าค่ำเข้าเนาะพี่น้อง ตอนนั้นก็คิดอยู่ว่าสินอนโรงแรมก่อนจึงกลับบ้าน หรือว่าสิกลับบ้านให้มันฮอดเลยเนาะ แต่ว่าลังเลอยู่สุดท้ายทิพย์ก็ตัดสินใจว่ากลับบ้านดีกว่าใกล้สิฮอดแล้ว
ตอนนี้เวลา 7:47 นาทีนะพี่น้อง 7:47 นาที537 กิโลเมตร <laughs> พอดีมันมือจังหอดบ้านแย่วฮะ
ป้า
ฮะ
ไปใช้
ไปใจ
ไม่ได้คนนั้น
ฮะ
ไม่ทำบ่
<laughs> จำว่าการ์ตูนวะ
อืม
ยังได้การ์ตูนยังได้เห็นจังการ์ตูนเนี่ย
โดด
ฮะ
ใจบ่
ใจการ์ตูน
ไม่ ทำ
ไม่เจ้า
มาใช้
นี่ปลาเสืออันนี้มาให้
ดูซ้ำปาก
อ่ะไปเบิ่งเอา
ซ้ำตานี่
สุดงามสุดงาม
ป่ะ จุดโดนหนามบ่ป่ะ
เออจุดเจ้าหยามเอาไว้ไปยอหยามเด้อไปะลงป่ากะสิลงไง
หนุ่ม
หอดบ้านแล้วพี่น้อง
ตั้มป่านี่
อีจังกันยมมาบ่เจ้าอยากกันยมกันยมไปได้จ้ะ อ่ะลงก่อน
ดมป่าซ้ำ
ใช่ หัวอาหาร ไข่ได้เอาเขาทัน บักดา บักดา ฮะ
เครียดแล้วมึงด่าเครียด
บักดา จืออยู่บ่ดะ ฮะ จืออยู่บ่ฮะ บ่ดา ดานี่จืออยู่บ่ดาฮะ น่ะ บักดานี่เอ้ย ว่า น่ะ เอ้ย บักเด้อบักเด้อเด้อเด้อ ฮะ สอบสุดท้าย หาสอบอ่ะ หาสอบ อันนี้เลือดตลดเค้นกับ พะย่าง กุ้งหาเอาขึ้นแล้ว แล้วก็ถอเนาะถอนี้ หัวหน้าเอาให้ <laughs> ไปสื่อแล้วเพิ่นบ่เอาเงิน มือละต่อ เอาไปซับปั้นสวน <laughs> มาโกง
ว้า
ช้างซบเสือก็ซบบ่แล้วบ่ซ่า
ยิ้มมันแล้วว่าหายหายอ่ะ
พอดีกินข้าว
แม่จะให้โดยแม่
ทางนี้ก็กำลัง แกะกุ้งอยู่นะพี่น้องยังบ่ได้ออกแต่เตาไฟซ้ำ
สบายดีเด้อพี่น้อง บ่ได้กินด้นเนาะพี่น้อง
มันกินดนละ
อุ่นท้องก่อน
นี่พี่น้อง ผู้ปิ้งกันยังอยู่นี่เนาะมื้อนี้ฝนพี่น้องเอ้ยนี่ เต็มหมดเลยเปื้อนหมดฝนสะเขา ว้าโถกุ้ง บุญมา <laughs> ซิมสาม
สวัสดีสาวมือใหม่เนาะพี่น้องตอนนี้ทิพย์ก็มาฮอดบ้านแล้วเนาะ ว้าเพลียแฮงขนาดว่าขี่รถคนเดียวมามื้อวานนี้เนาะ แล้วก็ขี่รถเทื่อนี้ก็ยาวเนาะปกติเราขี่ประมาณ6 6 7 8 ชั่วโมงก็ฮอดแม่นบ่แต่ว่าอันนี้มันขี่ไวบ่ได้เนาะพี่น้องเพราะว่า
5-6 ชั่วโมง
ทางเพแห้งอีหลีตั้งแต่เวียงจันทน์มาฮอดสะหวันหั้นน่ะ เขตเวียงจันทน์มาเลยออกมาจนฮอดสะหวันเลยแล้วก็บวกกับบางบ่อนก็ขยายทางเนาะขยายทางใหม่แล้วมันได้เที่ยวเลนเดียว บางทีรถข้างนั้นมาก็รถฝั่งนี้ต้องท่าก่อนจนข้างนั้นมาหมดแล้วข้างนี้จึงไป แล้วก็บางบ่อนฝนตก 3-4 เทื่อเนี่ย4โมงมาบ่ตกตกบ่ตกตกอิหยังจั่งซี้แล้วมันก็เลยได้ขี่ค่อยมาเนาะค่อยขี่มา <laughs> จนมาฮอดสะหวันเนาะมาฮอดสะหวันพอดี5โมงปลายแล้วก็ไปแวะซื้อเครื่องซื้อหัวอาหารไก่ไปซื้อเบิ่งการ์ตูนให้นิซ่านิซ่าอยากได้เพราะว่ามื้อสิมาแต่เวียงหั้นบ่ทันเนาะ ก็เลยว่าสิมาซื้อสะหวันเอ้าบ่มี <laughs> แล้วก็ไปแวะซื้อกุ้งแวะซื้อกุ้งแล้วพัดว่าฝนตกตายบัดนี้ฝนกำลังหยิบก็เลยแบบ พากันหามหัวอาหารเข้าในรถเนาะเมื่อวานนี้
พายุเนาะตกถึกอันบ่มีคนอยู่
แม่น พอดีซื้อกุ้งอ้าวฝนหยิบตายแล้วว่าซั่นแล้วบัดนี้ มันก็มืดๆมาก็เลยว่าหาเจ้าของร้านกับลูกค้าเพิ่นช่วยขนเข้าในให้ช่วยกันเนาะแล้วก็จึงขี่มาพอดี6โมงปลายตอนนั้น6โมง
ฮอดบ้าน8โมงครึ่ง
6 6 7โมงปลาย7 8โมงยังพอดีขี่รถออกมาแต่สะหวันค่ำเลยเด้น่ะฝนตกอีกวันนี้ได้คอยขี่มา จนมาฮอดอันมันค่ำอยู่หลัก มันก็ค่ำเริ่มค่ำแถวนั้นมามืดแฮงอยู่หลัก3แล้ว ยังเหลือ42กิโลก็เลยว่ามาต่อหรือ สินอนหั้นก่อนเนาะแต่ว่า มันมีเครื่องอยู่ท้ายรถก็เลยว่าบ่อยากนอนบ่อนอื่นเนาะย้านเครื่องเสียก็เลยขี่ค่อยขี่มาฮอดแก่งกอกค่ำแฮงวันนี้เนาะแถวนั้นยังแถวแบบสะหวันหั้นยังมีทางคนเที่ยวอยู่เดะฮอดหลัก3มาจนฮอดแก่งกอกบ่มีรถ <laughs> บ่มีรถเลย
ฝนตกทางใดก็
บ่มีรถเที่ยวเลยวันนี้ฮอดแก่งกอกมาเมืองชลนี่ก็บ่มีเลยตั้งแต่หลัก3จนฮอดบ้านที่ทิพย์ขี่มาบ่มีรถจักคันเลยคือขี่แต่เวียงจันทน์มาฮอดบ้านก็บ่รู้สึกย้านเพราะว่ามันกลางเว็นเดะคันว่ารถเป็นหยังก็ยังมีคนสิเบิ่งได้แต่อันตั้งแต่ หลัก3มาฮอดบ้านเรานี่ติมันกลางคืนแล้วก็ทางเปลี่ยวอีก <laughs> แต่ว่าก็ขี่มาจนฮอดแล้วก็มาฮอดก็ปิ้งกุ้งกินเนาะพี่น้อง แม่น้องนิวว่าอยากได้กุ้งนิสาอยากได้การ์ตูนแต่ว่าหาซื้อบ่ได้เพราะว่าเพิ่นบอกช้าเด้บอกมื้อสิมา ว่าอยากได้การ์ตูนเนาะก็เลยหาซื้อให้บ่ทัน อ่ะก็มาฮอดเป็นที่ฮอดเนาะก็ในเทื่อนี้ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับพี่มาโนดเนาะที่ช่วยน้ำมันรถน้องทิพย์เนาะจำนวน 2,000 บาทแล้วก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับ หัวหน้าทิพย์เนาะหรือว่าบริษัทโตโยที่สนับสนุนท่อที่พาไปซื้อท่อเนาะ 4,000 ปลายกว่าบาทแต่ว่าเพิ่นบ่เอาเงินนำแล้วก็อันนี้รถเข็นเฮาเนาะก็สิได้เอาไปมอบมื้ออื่นเพราะว่ามื้อนี้ดำนามื้อสุดท้ายว่าซั่นก็เลยว่าไปดำนาก่อนมื้อนี้แล้วก็อันนี้อุปกรณ์ท่อทิพย์เนาะซึ่งจะเอามาต่อท่อน้ำแหละพี่น้องนี่อันนี้เนาะเป็นอุปกรณ์จากบริษัทเก่าที่ทิพย์เคยเฮ็ดเวียกนำนี่เนาะพี่น้องเทปเคียนอุปกรณ์ครบชุดเนาะแล้วก็ท่อหันอยู่ทางนั้นเดี๋ยวแล้วเวียกแล้วงานแล้วก็จึงสิได้ต่อท่อน้ำก็สิได้ใส่น้ำเพราะว่าอยู่นี่หั้นนะ
สุกเซินใส่เลยเด้ใส่ตัวสุกเซินเออ
ใส่แล้วบ่ ใส่แนวใด
ต่อโตโยมาเออพอตัวนี้มันได้มันตายเลยเด้แล้วก็เลย
ต่อขึ้นมาเลย ติ เพราะว่าอ่างน้ำอยู่เทิงนี่มันเป็นน้ำเค็มอีกอ่างน้ำตัวนี้เด้ซะมันครึ่งเค็มครึ่งจืดแต่ว่า
เดี๋ยวนี้มันตาย
ตาย ก็เลยบ่มีน้ำใสก็เลยได้ต่อขึ้นมาแต่ว่าตอนนี้ซื้อท่อมาแล้วก็สิได้สบายแล้วเนาะ <laughs> เพราะว่าย้านแฟนคลับมาแล้วสิบ่มีน้ำใช้เนาะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้หั้นน้ำใช้ก็สิมีแล้วยังบ่มีแต่บ่อนอยู่อีกบัดนี้ <laughs> เพราะว่าเรือนอยู่ตัวนั้นก็ทิพย์ก็สิบ่ได้อยู่แล้วเพราะว่าแม่ให้มาอยู่นาเอา
มันบ่สะดวกโจรหลาย
ม
เมื่อก่อนก็
ันเปลี่ยวเนาะเพราะว่า
เขาปล้นจี้กันอยู่
ยังมีป่นอยู่
เขาไปจี้เปรมมื้อนี้
อ้าวไปใหม่อีกวะ
บ่แต่หันนี่แหละแล้วก็บัดนี้มันมีแบบคนใหม่มาอยู่มัน
มันบ้านบ่อนที่อยู่เรือนหลังนั้นมันอยากเปลี่ยวเนาะเพราะว่าทางหลังกับทางข้างบ่มีคนอยู่เรือนทางหน้าก็บางทีก็อยู่บางทีก็บ่อยู่อยู่แต่เรือนทางข้างเนาะแต่ว่าก็บ่ได้แบบพัวพันกัน ก็เลยแบบว่าสิได้ย้ายมาอยู่นาเนาะพี่น้อง <laughs> แล้วก็สำหรับหลายคนที่ถามหาตากล้องคือบ่ได้ไปนำเนาะเคยชวนแหล้วเนาะ ชวนเพิ่นไปแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่ไปก็บ่ไปก็คือบ่ไปก็คือบ่ไปอะนะ
แม่น
<laughs> ก็บ่บังคับผู้ใดไปเนาะก็เลยแบบไปคนเดียวเนาะพี่น้องคือพี่น้องเห็นหั้นแหละเนาะ ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ <laughs> ได้มาฮอดบ้านแล้วก็สิได้สืบต่อภารกิจของเราคือเก่าเนาะซึ่งตอนนี้ก็มีเครื่องมาแล้วก็สิได้ไปรับเครื่อง เตรียมงานกิจกรรมเนาะ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องมือสุขุสุขคนหลายๆเนาะที่เป็นกำลังใจให้เรื่อยมาที่ support ที่เรื่อยมาก็ขอให้เป็นกำลังใจต่อไปเนาะพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับตอนนี้สวัสดี
ขอบใจแฟนๆที่หากเหนียวแน่นเรื่อยมาขอบใจพี่ป้าน้าอาที่เมตตาลูกหลานคนจนผ่านหลายเรื่องราวที่ลุ่มเล่าเข้ามาปะปนหลายครั้งน้ำตาล่วงหล่นเสียจนหม่นหมองในใจแต่ก็ยังใครที่ได้นำใจแฟนแฟนส่งตรงมาจากต่างแดนที่ไกลแสนสุดพันละนาบอกเคยคาดคิดว่าชีวิตจะมีวันนี้ขอบใจครอบครัวแสนดีมีวันนี้สุดแสนภูมิใจสิบนิ้ววันทาขอพรเทวาคุ้มครองปลอดภัยส่งพรไปถึงคนไกลให้ทุกท่านมีสุขทุกคนวอนพระจันทร์ลายสุดรวมใจมิ่งขวัญสาวเมืองให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรืองทุกๆเรื่องมีแต่สมหวังบุญคุณยิ่งใหญ่จะจำไว้บ่ขอลืมลา